สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับครูน้อยครับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมในขณะนี้ครับ ตอนนี้ครูน้อยอยู่ธรรมสถานนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับ เมืองกาฬสินธุ์นะครับ มานั่งถามูแหละครับวันนี้ก็นั่งรอว่าอีกสักพักทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ องค์หญิงนะครับสิมาประมาณบ่าย 3ก็เลยมานั่งรอนะครับเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไป นะครับ เอ้า แม่มาจากไหนแนวมาแม่มาจากไส
มาแต่บ้านพุ่นล่ะทางเอาเหมาบนท้องจ้ะ
อุ้มเหมาคุณท่อง แม่ก็มาแตอุ้มเหมาน้ำกันบ่
ค่ะมาแต่พ้นท่อง
มาคือบ่ไหว้พระคือนั่งซื่อๆนั่งเฮ็ดหยัง
มันแดดอยู่
มันแดดอยู่ค่ะ
จุดประสงค์ที่มาคือหยังมื้อนี้มาหาผู้ใดหรือว่ามาสักการะมาไหว้
สักการะว่าปู่ ก็ยังมาเห็นองค์หญิงน้ำ
ได้ข่าวมาใส่ว่าอุ้งอิงสิมา
มึงในยูทูบ
เบิ่งใน YouTube ว่าเพิ่นสิมานี่
เป็น FC ของ
เป็น FC ของอุ้งอิงบ่
แม่น
แม่แล้วล่ะ
กะมาน้ำกันนี่แหละค่ะ
เป็น FC บ่
แมนค่ะ
เป็นหยังคือได้เป็น FC เพิ่น
เอา
เข้าไป
กะฮักเล่า
ฮักเล่า
เล่านิสัยดี
เคยได้พ่อโตเป็นๆเพิ่นจักเทื่อไป
พ่อ
พ่อ
พวงมาลัยไปให้พ่อ
พวงมาลัยให้พ่อ
แสดงอยู่บ้านนั่นหน้าแพงหน้าอุดมตำบลอุ่มเหมา
หน้าแพง อุ้มเหมา
บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
แม่
ไป
แม่อายุปานนี้แล้วแม่เป็น FC แล้วอุ้งอิงอีหล่าอุ้งอิงบอก
กะมาน้ำหลานนี่
มาน้ำหลาน
น้ำพาเขามา
เลยเป็น FC บอก
ค่ะ
นี่สัมภาษณ์ FC อุ้งอิงนี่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  บ่ต้องเป็นไร
อย่าสัมภาษณ์
คลิปนี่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 เล่าเล่าเล่าอันคุณแม่ซื้อหยังก่อน
ไม่เลิศค่ะ
แม่เลิศอันแม่ยายล่ะ
แม่อุดมค่ะ
แม่อุดมบ้านอุ้มเมา
ค่ะ
อุ้มเมาตำบลหยัง
เมาตำบล
ตำบลนุ่มเหมาอำเภอโพนทองจังหวัด
อุ้มเมาโพ้นท่องร้อยเอ็ด
ค่ะ
อยู่ฟังทั้งไหนเนาะอุ้มเมาฟังทั้งมาลองค่ำหรือว่าฟังออกทั้งพุ่น
ฟังทางโพนทองค่ะ
ทางในเตี๋ยเขาไปในอีก
บ่ถึงคนพ่อ
บ่
บ่ถึง
โพนทอง
มาจากคนมากันจากคน
มาสามคน
อยู่ไสผู้หนึ่งอยากเห็นนี่
คนหนึงไปซื้อไอติมอยู่
มีหยังพิเศษเสื้อไผ่อุ้งหญิงบ่หรือไม่หรืออยากเห็นลูก อยากเห็นซื่อๆกันบ่เห็นนอนบ่หลับแม่นบ่มื้อนี้หรือจังไดหรือตั้งใจคักแน่ว่าสิเห็น
ใจคักอยากมาเนาะขายของอยู่ก็หยุดเนาะ
เศร้าขายของเลย
แม่น
ไหว
หยุดขายของเลยมันนี้ตั้งใจมาก
ตั้งใจคักๆแน่ๆข่าวสารเฮาติดตามทางไหนจังฮู้ว่าเพิ่นมา
แม่ ทาง YouTube
YouTube ในช่องไหนช่องสาวน้อยบ่ ทุกคนที่เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอุ้งหญิงนั่นของแท้เลยเห็นบ่เนี่ยของแท้เลยเนี่ยของแท้เลยพี่วิลาเนี่ย
ทุกช่องของไอ้กระเบื้องทุกช่อง
เคยได้ยิน JO1 บ่
เคย
คือหยังเอา
เอวันในพวกเพิ่นไป สมัครเป็นอ้าวเพิ่นที่24นี่เพิ่นก็สิไป
โอ้แสดงว่า JO1 นี่เราหูจัก JO1 เสยได้นี่ FC เนี่ย เออบ่แม่น เพิ่นหูจัก JO1
อุ้ยรู้จักเจวันด้วย
JO1 JO1 ว่าหันเป็น JO1 หยัง
มาจากบ้านไหน บ้านซื้อบ้านบ้าน ตำบลอุ่มเหมาอำเภอ
เราเฮ็ดจังไดจังรู้จัก JO1 JO2 บัดนี้
เอาเปิด
<laughs> ข่อยคือดีใจแท้
หือ
ข่อย JO1 เด้อ
เอา ก็เปิดเบิ่งซ่องนั่นซ่องนี่ก็
เบิดสุช่อง
เบิดซุซ่อง
คันว่าเป็นแฟนเราฮู้ฮอด24มีอบรม JO2 อีกแหม
อุ้งอิงก็สิไปกันตัว
ไปบ่ไปบ่
พูดน่ะ
บ่ได้ไปละค่ะค่ายาก
อุ้งอิงก็สิไป
อุ๋งอิงก็ไปอุ๋งอิงก็ไปแม่พ่อเอกแม่น้อยก็
ใครก็
เอาคันว่าติดตามข่าวนี่ฮู้จักผมบ่
สิไป
จากเจ้าเพิ่นเจ้าเป็นหัวหน้าเพิ่นนั่น
ข่อยคือดีใจ
ขอนแก่น แต่ว่าข่อยนั่งเบิ่ง
ข่อยคือดีใจแท้
ข่อยนั่งเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าแม่น
ประธานรุ่น ว้ามีคนฮู้จักประธานรุ่น JO1
ประธานรุ่นข่อย ข่อย ประธาน JO1
บ่ บ่ธรรมดาตัวนี้
เจ้าเป็นตาภูมิใจแท้ บื้อแม่ใหญ่ใหม่เด้อฝากช่อง
อืม
แม่ใหญ่ใหม่
จ้ะ
JO1
จ้ะ
เป็นลูกน้องเพิ่นนี่ล่ะเป็นลูก
จ้ะ
บุ้ยลูกน้องเพิ่นนะโอ้
จ๊อกเพิ่นนี่ล่ะ อุ้ยเป็น
มาให้เป่ากำปาดิแม่ฮู้จักอยู่ที่บ่ฮู้จักผมอยู่แม่นบ่
ประธานน้อย JO1
ก็เบิ่งก็เบิ่งก็เบิ่งนำโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ
นี่ล่ะครูน้อยครับ ครูน้อยเด้อนี่นะ JO1
จ้ะ
โอ้ค่อยดีใจอีหลีเด้ค่อยบ่คิดว่าฝันว่าเราสิรู้จักเขาเด้เนาะ
เด้อ โอ
โอ้้ย
ยเดี๋ยวสิมีคนทักเขาอีกครับเบิ่ง
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง FC ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเลย FC ตัวจริงเลย ค่ะ อันเฮ็ดจังใดจังมักน้องอุ๋งอิ๋งข่อยคือเป็นหลายแท้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็มากเล่านี่ล่ะกับ ก็บ่ฮู้คือกันก็
เขาเคยไปเล่นนั่น
อืม
ไป
ของกำนันเอกอยู่ ตำบลอุ่มเหมา
โอ้อุ้ม
อืม
ก็อยู่
เหมา
ก็เป็น
ใกล้ๆกันเลยค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
FC เล่าตั้งแต่เรามาสมัครนำนมโจใหม่ๆพูน
โอ้ติดตามมาตั้งแต่หลังเวทีมามื้อนั้นเลยแม่นบ่
ติดตามมาตลอด
ตัวจริงเลยเสียงจริงเลยนี่
แม่น เว้าซุมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
ทำบ่ได้เบิ่งก็นอนบ่หลับก็เบิ่ง
ตื่นเช้าคือ
ตาย
อยู่
ข่อยบ่ตื่นเช้าขึ้นมาเฮาต้องเปิดอุ๋งอิ๋งก่อน
แม่น แม่น
แม่น นั่นล่ะ
ก่อนสิมาออกเปิดร้านขายของก็เปิดเบิ่งซะก่อน
มื้อนี้ปิดร้านมื้อนี้ปิดร้าน
มื้อนี้ปิดร้าน
เพื่ออุ๋งอิ๋ง
มื้อนี้ปิด
แม่น
จับมือยายจับมือ
ร้าน
โอ้
สุดยอดดีจับมือค่ะครูลี
ย
JO1 นะคะ
โอ้ อย่าดึงหน้าเวทีหลายเพิ่นล้ม โอ้ย เออ
สุดยอดเลยค่ะ
อืม
สกล JO1 สวยจังค่ะ
ตาด เพิ่นฮู้จักฮอดประธานรุ่น
สวยมาก ช่องฝากช่องฝากช่อง
เดี๋ยวนะถามผู้บ่ใหม่ก่อน
ทำไม
อันนี้มาหยังมาพามาบ่คือจังได
ผมพามาครับ
พามา
ครับผม
จุดประสงค์ที่พามาคือหยังบังคับมาหรือจังไหนหรือแบบใด
บังคับ
ผู้นี้บังคับมา
ครับ
ได้เป็น FC ผู้ใดบ่นี่
เขาซื้อบอก
อุ้ยบ่ครับ
บ่ครับ มีแล้วแม่บ่ซื้อไปฝากหลานบ่ไอติม
บ่จ้ามันคือสิบ่ฮอดดอกมันไกล
ที่
เรามาเห็น FC ตัวจริงของอีหลาน้อยนะคะ
บ่แม่นเท่านั้นฮู้จักเกโอวัดอีกฮู้จักประธานอีก
ก็เป็น FC ของ JO1 แล้วรู้จักท่านประธานนะคะท่าน
ฮู้จักอีกว่า24สิมีรุ่น2
โอ้รุ่น2มีทั้งหมด131คนนะคะแถวที่ทราบ
เปิดอะไรคะ
เปิดไลฟ์สด
เออนะครับ ตอนนี้เขาอยู่หน้านะครับหลวงปู่ศิลาเลยครับ
คือมา
อันนี้ก็แม่
ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
มื้อนั้นก็เปิดเบิ่งอยู่ตัว
ที่
ไปสอน
อ๋อมือไปสอนก็เบิ่งอยู่ติ
โจกเบิ่งตลอด
เคยเบิ่งช่องคุณหน่อยจักเทื่อบ่
เบิ่งค่ะ
ขอบคุณกดติดตามให้ไป
ติดตาม
อันนี้เบิ่งช่องผู้ลี่ JO1 Official หรือยัง
ยังค่ะมัน
คนศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ
ช่องคู่ลี่เด้อ
ผู้ลี่เด้อย่า
พิมพ์ว่า JO1 ขึ้นเลย อันนั้นก็ ไม่ใช่ใหม่ JO1 อันนั้นก็
อยู่ใกล้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อ
สาวสกล ล่มฉันก็สร้างล่มฉันแล้ว
หยุด
ตัวไผตัวมันแหละล่มฉัน ไปเถิดทั้งคู่ มันสิไปใส่ไก่มันไป นะครับ มันสิไปใส่ไก่มันไป
เห็นบ่นี่
นะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับ
คลิปไว้
พี่น้องครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ
JO1 ที่จะมา
ที่ธรรมสถานนะครับ
เขาเรียกว่าโปรโมทนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมืองนะครับ
เย็นนี้ก็จะแสดงอยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง
FC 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 FC
เอากับไปติดตาม ผู้ใดติดตามบ่ได้ก็ไปติดตามที่กลุ่มปิดค่ะ109 บาท
มันจะยังไม่ไหลไม่ได้วันนี้
ถ้ายังไลฟ์ไม่ได้ดูอยู่นะคะ
ต้องรอมันอนุมัติ
ทำคลิปก่อนคลิปสาม
ต้องลงช็อตเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันจะถึงเวลาไหลเดี๋ยวมันจะบอกเอง
เบิ่งเบิ่งหน้างานบ่คะ
นะครับ นะครับมื้อนี้คนบ่หลายปานใดครับพี่น้องครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาจาก มื้อนี้บางตาอยู่ครับมื้อนี้เป็นบางตาอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไป นะครับรถลากเพิ่นจัดระเบียบขึ้นหลายครับคุณหน่อยมางวดก่อนนี่ก็บ่ปานใดเด้แต่ว่างวดนี้เพิ่นจัดระเบียบ เรื่องพื้นที่ดีมากนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องมี FC อีกต่างหากรู้จัก JO1 รู้จักประธานอีกต่างหาก ป๊าดบ่ธรรมดาตัวนี้ ดังตัวนี้
ดีใจหลายตอนเรารู้จัก JO1 แหม รู้ฮอดว่าประธานเฮาแหมเป็นประธานแหม
แม่นประธานเท่านี้ถือมือถืออยู่สามเครื่องเด้อพี่น้อง
แม่ เราบ่แม่นมา FC ธรรมดาแหม
เออ
อัน JO1 น้อยๆอย่างเฮาเราก็รู้จักนี่แหมข่อย
เบิ่งแล้วยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่
เฮ
คนหน่อย
ปลื้มใจหลาย
าเป็นตัวน้อยๆ
แม่นเบิดนี่ JO1 เบิดเลยนี่มารออีหลากันเบิดเลย
ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube หัดเฮ็ดดิคือบ่เฮ็ด YouTube โลดคันมักปานนั้น
พอค่ะ
แต่แม่นผู้สาวด้วย
บ่มีเวลา
บ่มีเวลาติมันต้องมี
ค่ะ
ก็สิเป็นดอกไม้ดอกไม้
เอาละครับ
สาวสกล Official
คลิปนี้ ให้พี่น้องเบิ่งความงามของ
Official
JO1 นะครับสองสาวกันแล้วแล้วพี่แล้วน้องกันครับบ๊ายบายครับ
โอ้ดีใจหลายมาพอกัน